ก็กราบสวัสดีน้องๆนะครับวันนี้อยู่กับผม Master DS นะครับ วันนี้ผมเอ็มนะครับ CH จุดวันนี้ก็จะมาทำอะไร วันนี้ผมจะมา อันนี้เลยนะครับ อะไรอะ เล่น เกมชื่ออะไรนะครับมันชื่อเกมนี่นะครับ เกมอะไรอะ มันชื่อเกมอะไร นะมันชื่อเกมอะไร ชื่อเกมอะไร ชื่อเกมอะไรอ่ะ วันนี้ผมจะมาเล่นนะครับ ผมจะมาเล่นเกมนะครับเอ้ยไม่ใช่ครับผมจะมาเปิดหน้าก่อนเดี๋ยวเปิดก่อน นี่คือหน้าผมนะครับ วันนี้ผมจะมาดูหนังแบบตลกครับ ห้ามหัวเราะนะครับดู แบบดูคลิปวิดีโอแต่ห้ามหัวเราะนะครับ ถ้าหัวเราะแสดงว่าผมแพ้นะครับ แล้วจบคลิปนะครับ ด้วยการผมจะเล่น อะไรวะ ผมจะเล่นเกม ถ้าผมหัวเราะถ้าผมแพ้ผมต้องเล่นเกมนี้ครับ เดี๋ยว ผมต้องเล่นเกมนี้ครับ เกม Roblox และ Free Fire นะครับไม่อยากเล่น Free Fire หรอกไม่อยากดู rank โอเคมา โอเคไปที่ YouTube โอเคนี่ โอเคเดี๋ยวผมตัดกัน โอเคครับวันนี้ผมก็ได้ซื้อว่าหนังตลกนะครับ นี่หนังตลกก็มีเพียบเลยนะเดี๋ยว โอเคเดี๋ยวผมจะเอาเนี่ยรวมนักข่าวผิดนะ
ส่วนพื้นที่ที่ผมยืนรายงานอยู่ในขณะนี้อยู่ในตำบลสิชลอำเภอสิชลจะเห็นได้ว่าด้านหลังถนนถูกน้ำท่วมขังเป็น
อะไรอ่ะ
ท่วมสูงนะครับรถเล็กไม่สามารถสัญจรได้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 
อะไรอ่ะ ดูดิ ไม่ตลก
รถเล็กไม่สามารถสัญจรได้
ดูดิ
เรื่องทางการเมืองอีกเรื่องใหญ่นะฮะคุณพิรัตน์ใช่ไหมครับมีทุก
ค่ะแล้วค่ะ
เดี๋ยวเป็น
หน้าหนังสือพิมพ์
นะ เดี๋ยวเอาโทรศัพท์มาตั้งนะ โอเค เดี๋ยวเป็นนะ โอเคมา เดี๋ยวผมจะจอใหญ่กันแล้วกัน โอเคมา ห้ามหัวร้อนนะครับผมต้องเล่นเกม Roblox กับ Mini World นะครับ Roblox กับ Free Fire นะ มา
ใช่ค่ะ เป็นหน้าใหญ่หนังสือพิมพ์เลยนะคะอย่างเช่นไทยรัฐวันนี้ลงไว้นะคะ
ครับ ครับ
ถอดยศพันตำรวจโททักษิณตำรวจมีมติสมเยศขออภัยค่ะสมยศเซ็นส่งบิ๊กตู่นะคะ
ครับสมยศนะครับฮะ
สมเยศสมเยศสมเยศ
นาทีเรื่องเล่าเช้านี้นะครับกลับมาว่ากันต่อนะครับทุกผู้ชมครับความคืบหน้าเหตุคาร์บอมที่เซ็นทรัลเฟสติวัลที่สมุยที่เกาะ
สมุย
สมุยจังหวัดสมุยที่เกาะสมุยสมุยสมุยเกาะ
สมุย
หนูเริ่มปวดฉี่
เรื่องเล่าเช้านี้กลับมาว่ากันต่อนะครับหลัง
หนูเริ่มปวดฉี่หนูเริ่มปวดฉี่ปวดฉี่ปวดฉี่
ฉันไม่ไหวอ่ะ
ฉันก็ไม่เคยเนาะคุณผู้ชม เอาไปดูนะครับคลิปต่อมาไปดูความน่ารักดีกว่านะครับความน่ารักของ น้องแมว
ไม่ไหวอ่ะทุกคน
เอาโอเค
5 4 3 2ตัวใหญ่เนาะ
อืมใช่ค่ะตัวใหญ่แต่ว่า
เพิ่งอ่านข่าวข้าเจ้าเมาคา
อะไร
แล้วทำไมมันต้องอื้อของกูด้วยถามหน่อย อยู่ในนี้มันก็
Depression ราอีตอนนี้ได้อ่อนกำลังลงแล้วนะครับ กลายเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำเคลื่อนเข้าสู่ประเทศไทยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ ตอนนี้ทำให้หลายพื้นที่ทางภาคเหนืออีสานนะครับ ได้เกิดฝนตกหนัก แล้วก็มีน้ำท่วมหลายพื้นที่ด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ โดยเฉพาะภาคเหนือตอนบนนะคะ หลายจังหวัดก็ยังได้รับผลกระทบจากน้ำป่าที่หลากเข้าท่วมพื้นที่นะคะ จนทางการต้องสั่งปิดน้ำตกหลายแห่งสั่งปิดน้ำตกหลายแห่งสั่งปิดน้ำตกหลายแห่ง
เป็นน้ำตก
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับเราทั้งสองคนเช่นเคยค่ะ ดิฉันสายหยุดบัวคำไหล และคุณสรวิทย์งามคำดีค่ะ เริ่มกันที่ข่าวแรกเลยนะคะ เกิดเหตุคนร้ายค่ะ ชื่อนายสถุน ผู้ต้องหาที่พยายามชิงทรัพย์แล้วก็ทำร้ายนางสาวปทุมถันค่ะ ซึ่ง
ฮะ
แต่ทันใดนั้นเองนะคะ ทางด้านของเหยื่อค่ะ ได้มีการขัดขืน แล้วก็ทุบตีคนร้ายด้วยของแข็ง จนทำให้ผู้ต้องหานะคะ มีอาการหายใจไม่สะดวก จนเกิดอาการติดสัดค่ะ ซึ่ง
ติดขัดนะครับ
ติดสันติดขัด
ค่ะ ซึ่งเราได้รับรายงานเพิ่มเติมนะคะ จากทางด้านของสตชด ซึ่งทางด้านของผบตรอค่ะ ได้มีการคำนับให้กับเจ้าหน้าที่
กำชัดครับ
กำชัด
ค่ะทางผบตรอค่ะ ได้มีการกำชับให้เจ้าหน้าที่ทุกนายที่เกี่ยวข้อง ให้รีบปิดคดีนี้โดยเร็วที่สุดค่ะ ซึ่งทางด้านของผบตรอก็ยังได้มีการกำหนัดด้วยนะคะว่าทางด้าน
กำหนดครับ
กำหนดค่ะ กำหนดให้กับเจ้าหน้าที่นะคะ ให้รีบไปดูแลคดีนี้ให้เรียบร้อยนั่นเองนะคะ นอกจากนั้นค่ะขณะที่ได้มีการแถลงข่าวอยู่นั้นค่ะ ทางด้านของนายสถุนที่เป็นผู้ต้องหาก็ได้มีการตอบกลับสวนทวารทางเจ้าหน้าที่ตำรวจด้วยค่ะ ว่าตนไม่ได้มีการทำผิด และที่สำคัญตนนั้นถูกใส่ร้าย แต่ก็ไม่ได้มีเหตุการณ์รุนแรงเกิดขึ้นแต่อย่างใดค่ะ
ร่วมอวยพรพระครูด้วยกันละกัน
ครับ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you ตัสมิงสมัยเย Happy birthday
รู้สึกว่า
to
เหตุการณ์เนี้ยมันเคยเกิดขึ้นเมื่อหลายปีก่อนเนาะ
you Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday ต้องอย่างนี้หรือเปล่า ถ้าจะให้จบเราต้องลงท้ายคำอวยพรว่าอาวันตุเด
จบแล้ว โอเคนั่นก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วสำหรับวันนี้นะครับผมเอาแบบ โอเค วันนี้ก็จบแล้วนะ แบบก็หาอยู่พอสมควรครับ เดี๋ยวหาคลิปก่อน น่าตลก
ฟิลเจล ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว
ร้อน เบอร์ 3สิ ทำไมดีอะท่านปุโรหิต
พัดลมอาตาริไปอะค่ะ
มันดีไง ดี
ดีอยู่ อะไรวะ อะไร
ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว
เดี๋ยวปล่อยให้มันชัดก่อน
ใครว่าชิคเก้นสติ๊กเอาแต่เคี้ยวมันอย่างเดียว
หืม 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 อะไร อะไร
สวัสดีครับไปเข้าในก่อนนะครับ
รถพัง
เป็นก็ เอ้ารักเป็นไงเนี่ยเฮ้ยเป็นไงบ้างนายเฮ้ยเจอแอนบ้างเปล่าเออเล่า
เดี๋ยวจอยรอนานอุ้ยเขายังไม่ได้หมักผมเลยอะงั้นเดี๋ยวขอไปหมักผมแป๊บนึงนะ ไม่ ไปเถอะเดี๋ยวจอยรอนาน
จอยตายไปแล้ว
หมักผมแบบเดิมเนี่ยนานนะใช้ครีมหมักผมโรแลนด์ดิหมักเร็ว เห็นแล้วมันอยากเต้นนะ อ้าวกระเป๋า ยังไง หน้ามืด คล้ายจะเป็นลม ใช้เปปเปอร์มินต์ฟิลเกี่ยว
โอ้ย
อยากปลดปล่อยเนี่ยมันจน รู้กินเหล้า จน เลิกเหล้า ทำงาน ทำงาน ทำงานเก็บเงินทำงานเก็บเงินใช้หนี้ทำงานเก็บเงิน ได้เรียน มีกิน ช่วยเหลือ ผ่องใสเมียรักอบอุ่นไม่ป่วยรวยปัญญาพัฒนาฉลาดชาติเจริญไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้ แค่เลิกเหล้าเนี่ย
อะไร
ออกขวา
ออกขวาลงห้องกะ
เบรกบอ
เบรกรถ10 ล้ออยู่ตั้งหน้าเบรกรถกับความกะ
เบรกแก
แกปอกหิงดังกะ อ่ะเอาอีก
ชีวิตจริงไม่มีเวลาคิดนานขนาดนี้
ฮะ
มาสายทำไงดีทำเป็นป่วยดิ
อ๋อนี่เคยดูแล้วนี่เคยดูแล้ว
วินัยคุณมาสายอีกแล้วนะ วินัย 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 วินัย
วันหลังขอโทษครับผมจะไม่มาสายอีกแล้วครับ
ไปหาผ้ามาเช็ดเลย
เอาเวลาไปคิดหาคอนโดใกล้ออฟฟิศดีกว่า
ก๊อฟวาระการประชุมเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วค่ะ ไม่ตลกเลยอะ
มันสบายหรือเปล่า
ไม่ตลกเลย หาหนังตลก โอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนะครับ แบบตลกๆนะครับก็ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ สำหรับนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย